สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างริทนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุป ตัวงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นบริการใหม่ของทางร้านนะครับ เป็นการเปลี่ยนจอ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Oppo F1s นะครับ จะเป็นโมเดล A1601 ครับ ตัวนี้จะมาในการจอแตกนะครับ ตอนนี้ถ้าทำการเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาเรื่องจอแตกหรือจอใช้งานไม่ได้ใน สมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับพี่ ทางร้านรับเปลี่ยนฟรีนะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นบริการทางร้านนะครับ ยังไงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ทาง Smile IT Service มี 3 สาขานะครับ จะมี Terminal Asok Mega Bangna แล้วก็ Union Mall Ladprao ครับผมโอเคยังไงผมขอฝากติดตาม ทางเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมช่างริทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ